สวัสดีครับ มาเรามาพบกันอีกหนึ่งเครื่องต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้ แต่เครื่องนี้ผมบอกเลยใหม่มากใหม่กว่าเครื่องเมื่อกี้อีก และที่สำคัญสวยมาก เรามาพูดถึงเรื่องราคากันก่อนครับ คงจะเห็นภาพเครื่องกันแล้วนะ ราคาครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มาเรามาดูกันว่า สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท คุณจะได้อะไรบ้าง มาครับ CPU ครับ เอ เอ็ม ดี ครับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ้ย หก core สิบสอง thread โอเค ต่อไปครับ เมนบอร์ดครับ Gigabyte ครับ บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช นะครับ Power Supply ครับ AeroCool ครับ หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ แรมตัวนี้เป็น Corsair นะครับ Corsair VENGEANCE สิบหก จิกนะครับ Bus สามพันสองร้อย นะครับ อ่ะ หนึ่ง แรมจะเป็นตัวนี้ Corsair สิบหก จิก Bus สามพันสองร้อย นะครับ M.2 ครับ PNY ครับ ห้าร้อย จิกนะครับ ตัวนี้จะ Read Speed ที่ สี่พันเจ็ดร้อย MB ตัวนี้เป็น NVMe นะครับ ส่วนการ์ดจอครับ PNY ครับ GeForce ครับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะทุกคน ตัวนี้จะได้แรมเป็น GDDR หก เอ็กซ์ แล้วนะครับ ขนาด แปด จิกนะ มาดูเครื่องกันครับ และตัวนี้เด่นสุดๆเลยก็คือชุดน้ำระบบเปิดครับ ชุดน้ำระบบเปิดของ Bykski นะครับ สามตอนเต็มระบบอย่างนี้เลย สามตอนนะฮะ สามตอนเต็มระบบ ผมบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบแน่นอน ชุดน้ำเต็มระบบ น้ำที่ใส่อยู่จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ดูการ์ดจอครับ การ์ดจอเป็นตัวใหม่แล้วนะ เป็น GDDR หก เอ็กซ์ แล้ว ตัวนี้ที่ไอตัวไฟเลี้ยงจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแบบตัวเก่าแล้วนะ แบบตัวเก่าจะเป็น พี ซี ไอ อี ที่แบบว่าเสียบไป อันนี้มันจะแปลงออกมาเป็นตัวเล็กๆอันเดียวเลย ที่เราจะเห็นกันได้ใน สี่สิบ ซีรีส์นะ สี่สิบ ซีรีส์นี่จะเป็นแบบนี้ทุกๆตัวแล้วนะครับ ชุดน้ำสวยครับ ดูดนี่ใช่ไหมขึ้นไป sink ใช่ไหมครับ sink CPU ก็ลงเข้าหม้อน้ำแล้วก็ลงมาที่หม้อพัก สวยๆเลยนี่ใบพัดหมุนอยู่ตรงนี้ เครื่องนี้ประกันจะเป็นของ iHavecpu นะครับ เครื่อง iHavecpu เครื่องประกันเดินมาได้แค่เดือนเดียวเอง ก็ผมบอกเลยว่าใหม่มาก เพราะเจ้าของเขาเพิ่งซื้อเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง แต่เห็นเขาก็จะมีเหตุ เหตุนิดนึงเขาก็เลยเอามาแบ่งให้ผมนะ สวยไหมฮะ เครื่องผมบอกเลยว่าสวยครับ แล้วใหม่กริบ โอเค มาเรามาดูสเปคกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะ test เกมกัน สเปคครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่แจ้งไว้เลย Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ เมนบอร์ดครับ Gigabyte บี ห้าศูนย์ เอ็ม เอส เอ ดี เอส สาม เอช นะ Ram สิบหก จิกครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ Bus สามพันสองร้อย ของ Corsair นะ การ์ดจอครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เป็น Ram GDDR หก เอ็กซ์ แล้วขนาด แปด จิก โอเค ไป ผมว่าเราไปลุย Hogwarts Legacy กันเลย Hogwarts เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวไป Call of Duty ต่อ เดี๋ยวผมตัดแป๊บหนึ่งเข้า Hogwarts ก่อน ตัดครับ อ่ะ มาตอนนี้เราอยู่ใน Hogwarts Legacy แล้วนะครับ มา ผมจะให้ดูเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องจะมีรีโมทนะ เอาไว้ปรับไฟได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปรับปั๊มน้ำ ความแรงปั๊มน้ำ อันเนี้ยส่วนด้านบนนี้ปรับพัดลมฮะ นี่ไงแรงขึ้นแล้วเห็นไหมปรับได้ครับ ปรับได้ เนี่ยรีโมทนี้ปรับได้หมดเลย โหมดไฟก็ปรับได้นะครับ หลายโหมดอยู่ อันนี้เป็นสีเหลือง อันนี้เป็นสีเดียวนะ สีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงิน อ่า แต่ถ้าเราจะให้มันเป็น อาร์ จี บี ก็ปรับได้นะ นี่กด auto ปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งละ เราก็สามารถเลือกโหมดมันได้นะทุกคน จะให้มันวิ่งในโหมดไหน อ่า แบบเนี้ย ปรับเปลี่ยนได้ อ่า นี่ โอเค เดี๋ยวให้มันอยู่ในสีนี้แหละ แต่ผมคิดว่าสีขาวเนี่ยสวย <laughs> เครื่องมันดูสว่างดี โอเคมา เรามาลุยเกมกันต่อดีกว่า เกมครับตอนนี้ เดี๋ยวเราดู setting กันก่อน แต่ผมบอกเลย สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยแรงฮะ เพราะว่ามันสามารถเล่นใน ทู เค ได้ด้วยนะ เพราะตัวผมเองก็เคยใช้อยู่ แล้วผมก็ test แบบ ทู เค ไปหลายตัวแล้วด้วยนะ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย โอเค จอที่ใช้ test ครับ เหมือนเดิมเลย ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ โอเค ถูกแล้วล่ะ อันเนี้ย Full เอช ดี ดี แอล เอส เอส ผมเปิดอยู่ที่ Quality นะครับ VSync ปิดนะครับ เรามาดูกราฟิก preset กัน ผมปรับไว้ที่ Ultra เลยนะ แต่ Ray Tracing ผมปิดไว้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายๆ เดี๋ยวผมเปิด Ray แล้วเราลองไปเล่นกันดูที่มันจะไหวไหม แต่ผมคิดว่าไม่น่าไหวนะ เพราะผมคิดว่าการเปิด Ray เล่นเนี่ย มันสมควรจะเป็นพวกตระกูล สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ขึ้นไปอ่ะ มันถึงที่จะแบบว่าเปิด Ray แล้วยังพอเล่นได้หน่อยนะ โอเคครับ Ultra ภาพสวยเลยอ๋อนี่ไง ดินละเอียดละ เห็นป่ะ นี่ฝนตกเนี่ย มีเสื้อผ้าเปื้อนแล้วด้วย สวยแล้วครับเฟรม เอ้ย เกม ไม่ใช่เฟรม ส่วนเฟรมครับ ขึ้นไม้กวาดตอนนี้ก็ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะ ในป่าก็ แปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบเก้า เฟรมนะครับ มาเรามาลุยมันก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยโจ้หลบได้ โอ้ย ทัน
Careful.
โอ้ ผมคิดว่าโอ้ถ้า Ultra เล่นได้ขนาดนี้ผมคิดว่าอันอื่นก็สบายแล้วฮะ โอเคให้หมาป่ามาช่วยเราครับ แล้วเราก็จบด้วยอ่ะยังไม่จบนี่หว่า นี่คาถาคำสาปต้องห้ามมาแล้วอ่ะ โอ้โห เป็นไงทุกคนสังเกตเฟรมนะก็เจ็ดสิบแปดสิบอย่างนี้ตลอดผมว่าเฟี้ยวละ คาถากรีดแทงนะ ผมชอบให้มันทรมาน มา จบไปได้อย่างสวยงาม แปดสิบเฟรม เจ็ดสิบกว่าเฟรมความร้อนการ์ดจอครับตอนนี้ที่เห็นการ์ดโหลดอยู่ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับความร้อนจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าองศาการ์ดตัวนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีความร้อนหน่อย แต่มันก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดใหม่การ์ดใหม่กิ๊บเลย CPU ครับเย็นมากโหลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับเกมนี้โหลดนิดเดียว CPU ยังไหวสำหรับทุกๆเกมนะครับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ย ความร้อนครับสี่สิบสามองศาตอนนี้กินไฟอยู่ สี่สิบ ห้าสิบ วัตต์ผมบอกเลยเซตนี้ก็ไม่กินไฟนะ อ้าวผมแป๊บนึงนะผมเหมือนกับว่าจะลืมปรับวัตต์การ์ดจอแล้วผมขอ ปรับวัตต์มันก่อน อ่า power อ่าเรียบร้อย โอเควัตต์มาแล้วส่วนการ์ดจอตัวนี้ครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti กินไฟอยู่ประมาณสองร้อยนิดๆสองร้อยสิบเอ็ดวัตต์อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ แต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะถึงสองร้อยห้าสิบวัตต์หรอกมันจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าวัตต์แต่ไม่เป็นไรครับ power supply ตัวนี้เหลืออยู่แล้วไฟพออยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวนี่ตอนขึ้นไม้กวาดก็ เจ็ดสิบแปดสิบ นะผมมองว่า Ultra Full เอช ดี Ultra ปรับ Ultra เล่นในจอ Full เอช ดี สบายครับ แต่ถ้าทุกคนจะเอาไปเล่นในจอ ทู เค ผมคิดว่าเฟรมอาจจะ drop หน่อยนะอาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินกันที่ฮอกมีดแล้วเดี๋ยวเราไปจบที่ฮอกวอตส์ต่อ ไปฮอกมีดต่อครับ ไปเดินเล่นกัน โอเคฮอกมีด เฟรม drop ลงมาน้อยหนึ่ง เจ็ดสิบแปดอ่ะมีแปดสิบอะไรให้เห็นด้วยนะ มีฮอกมีด หกสิบนี่มี drop หน่อยแต่ดูเปอร์เซ็นต์การ์ดมันไม่โหลดอันนี้เป็นที่เกมนะครับ มันจะเฟรมมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะผมก็งงเหมือนกันว่าเขาทำเกมออกมาแล้วเฟรมมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อืม ก็ใน Hogsmeade เฟรมจะอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมประมาณนี้ ไป เราไปฮอกวอตส์กันต่อฮะ เดินในฮอกวอตส์เล่นกัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย มาในฮอกวอตส์นี่ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบเฟรมเลย <laughs> แล้วก็ตกลงมา โอ้ มีขึ้นมาหลอกแบบหลอกให้เราดีใจอยู่พักหนึ่งนะ โอ้ ก็ผมคิดว่าไม่ต่างอะไรจาก Hogsmeade เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ก็เหมือนเดิมครับ แต่เมื่อกี้มี ร้อยหกสิบให้ตกใจอยู่ นี่แต่ก็มีขึ้นร้อยบ้างนะ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก เฟรม แล้วก็มี drop สูงสุดเท่าที่เห็นเมื่อกี้ ห้าสิบ กว่าเฟรม แต่ drop เหมือนฉากมันโหลดนะฮะ ประมาณนั้น แต่มันก็ดีดขึ้นมาอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม อืม ผมคิดว่า preset อันอื่นคงไม่ต้อง test แล้วล่ะ เพราะว่าเราปรับ ultra แล้วอะ เฟรมมันได้ขนาดนี้ ผมคิดว่ามันก็ชิวๆแล้วครับ เล่น ultra ได้เลย ใครซื้อฮอก ใครซื้อเครื่องนี้ไป ซื้อ ซื้อฮอกวอตส์มา ปรับ ultra เล่นได้เลยครับ ปิด ray มา ที่ผมบอกไว้ ผมจะเปิด ray ให้ดู แต่ผมคิดว่า ray ไม่น่าไหวนะ ถ้าเปิด ray แล้วอ่ะ อ่ะ ultra เปิด ray ไปเลยฮะ apply โอเค เดี๋ยวผมขอรีเกมรอบหนึ่งแล้วกัน รีเกมรอบหนึ่ง อ่ะ มาครับ ตอนนี้ก็ผมรีเกมไปแล้วรอบหนึ่ง ผมเปิดเลขึ้นมานี่คือ drop โอ้โห เฟรมนี่ไปอยู่ห้าสิบเอง แล้วการ์ดไม่โหลดด้วย <laughs> drop มาก เฟรม โอเคนะ ดู setting ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ Ray Tracing Quality ผมปรับไว้ที่ Medium นะ อันนี้พอเปิดขึ้นมามันก็เป็น Medium เลย เดี๋ยวลองปรับไปที่ Ultra ดูดิ <laughs> อืม ก็ไม่ ก็เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม เล่นได้นะ แต่ถามว่ามันจะลื่นไหม ผมคิดว่ามัน มันห้าสิบเฟรมอะ ถ้า ถ้าคนที่เคยเล่นใน พี เอส โฟร์ สมัยก่อนมา ก็อาจจะเล่นได้นะ แต่ถ้าคนที่เล่นคอมมาตลอด แล้วก็ใช้เฟรมเยอะมาตลอด อาจจะมีรู้สึกว่ามันหน่วงๆ อ่ะ อาจจะมี drop ไปที่ สี่สิบ บ้าง อันนี้ Ray Tracing Ultra นะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ เล่นได้ แต่มันไม่ได้ลื่นเท่าไหร่อ่ะ ผมมองว่ามันไม่ได้ลื่นเท่าไหร่ ลองไปบินไม้กวาดเล่นดูก็ได้ปะ อืม ก็ราวๆนั้นนะครับ ห้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม อันนี้คือการเปิด ray นะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือการเปิด ray นะ ray on นะครับ Ray Tracing Quality อยู่ที่ Ultra นะ มามีจะมีแบบหน่วงๆบ้าง
These rocks are
แต่จริงๆอ่ะ ผมมองว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยครับว่าถ้าอยากเปิด ray เล่นจะแนะนำการ์ดที่เป็นตัวสูงกว่านี้นะ พวกที่มันเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ขึ้นไปอ่ะ ผมคิดว่ามันจะจะเปิด ray มันก็จะทำได้ดีกว่านี้ อาจจะเหมาะกับมันมากกว่านี้ แต่ผมมองผม สามศูนย์หกศูนย์ Ti ผมคิดว่า ธรรมดาก็พอแล้วครับ มันจะเล่นลื่นกว่านี้เยอะเลยด้วยซ้ำ โอเค ก็ Hogwarts Legacy พอเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งเกมครับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ครับผม ตัดแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเจอกันครับ หาห้องแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ มาเรามาดู setting กันก่อนไปเล่นจริงกัน เหลือ สิบ วิจะได้โดดลงสนามละ จอเหมือนเดิมนะครับ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ อ่ะ Quality Preset ผมปรับไว้ที่ Extreme เลยนะ ดี แอล เอส เอส เปิดนะครับ อยู่ที่ Quality นะทุกคน X ปรับ Extreme Quality อ่ะ ไปฮะ ไปลุยกัน แต่ผมบอกเลยว่า ร้อย บวกครับ ผมว่า ร้อย เฟรมบวก ร้อย เฟรมบวกแน่นอน เพราะว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยผม test มาหลายตัวละ ไม่ว่าจะอยู่กับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หรืออยู่กับ Ryzen เก้า ห้าพันเก้า เอ็กซ์ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปด เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ผม test มาหมดละ ก็ร้อยบวกหมดนะ ผมคิดว่าอยู่กับ Ryzen ห้า ก็ร้อยบวกเหมือนกันแหละ ผมคิดว่า เห็นไหม มาครับ ตอนนี้ที่ได้เห็นครับ หนึ่งร้อยสิบสอง เฟรม เราลงเมืองใหญ่เลยครับไป เห็นไหมผมบอกแล้วร้อยบวกครับ การ์ดจอครับทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ความร้อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ องศานะครับ ส่วน CPU ครับ เย็นเหมือนเดิมครับ สี่สิบเจ็ด องศากับการโหลดที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก็บสอง เก็บสาม ได้ ได้อยู่ ไอ้ โอ้โห ผมยิงหลายตัวเลยเมื่อกี้ ผมบอกเลย Extreme โอ้โห แทบไม่ต้อง test อันอื่นแล้ว Extreme ก็จบแล้วทุกคน โอ้ Extreme ก็ เก้าสิบ ร้อยเฟรมแล้วอ่ะ เก้าสิบ บ้าง ร้อย บ้างนี่ แต่อันนี้อย่าลืมนะว่าเราปรับ เราปรับ ดี แอล เราเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยนะทุกคน ถ้าปิดมันก็อาจจะ drop ลง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปปิดกัน เพราะว่า ดี แอล เอส เอส เฟรมเยอะจริงครับ แต่ภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ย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  โอ้โห น้องก็ตายยิงซะละ ไปครับ เดี๋ยวเราลงไปเดินที่อื่นกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวลงไปตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ตายอีก นะครับ ลงตรงนี้แหละ จะได้ โอ้โห ตรงนี้ก็มีคนนะ ไปหลังนี้ละกัน แปดสิบเก้าสิบเฟรม เก้าสิบเฟรม ร้อยเฟรมมีให้เห็น โอ้ ผมว่าสบายแล้วครับจริงๆ แรงแล้ว เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด นี่แต่มันก็เหมือนที่ผม test คลิปที่แล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ย ต่อให้เราเปิดเป็นตัว Quality ก็เถอะ ข้างนอกมันจะดูลางๆหน่อยเห็นไหม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เฟรมเยอะจริงเลย เฟรมเยอะผมไม่เถียงเลย ดี แอล เอส เอส นี่ทำให้เฟรมเพิ่มเยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นภาพสวยดีกว่า แล้วแบบว่าภาพสวยเน้นภาพสวยเลย เล่นเอาอรรถรสเลย ภาพสวย ไม่เน้นชนะฮะ เน้นภาพสวย ภาพสวยแล้วก็ลงมาเป็นอันนี้เหมือนเดิม C A C A S เนี่ย แต่อันเนี้ยเฟรมจะ drop เยอะเลยนะ แต่ภาพจะสวยกว่า ดี แอล เอส เอส เยอะเลย อ้าว จะเป่งละ อ่า นี่ไงทุกคนเห็นไหม ตอนเนี้ย ข้างนอกเนี่ยเวลาซูมไปมันจะไม่ลางละ อันนี้คือภาพสวยละ เก้าสิบเฟรมครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบเฟรม ยังไงก็เก้าสิบเฟรมฮะ เอาโดนข้าวหัวด้วยครับตอนนี้ ผมให้ดู setting อีกทีนึงนะครับ Extreme นะ โอเค มาเดี๋ยวเราลด ลดลงมาเดี๋ยวดีกว่า ผมอยากให้ภาพสวยแล้วแต่เฟรมหลักร้อย ดูดิ จะทำได้ไหม ปรับเป็น balance แล้วนะฮะ ผมว่าไม่ต่างกันน่ะทุกคน อย่างที่เห็นเลยผมว่ามันไม่ต่าง เนี่ยปรับเป็น balance แล้วก็ ก็ร้อยเฟรม เก้าสิบเฟรมเหมือนเดิม แต่จริงๆมันอยู่ที่ ping ของเซิร์ฟด้วยนะ มันอยู่ที่ ping ของเซิร์ฟด้วยแหละ ตัวนี้ อ่ะ อ่ะ กดผิด ไปฮะ เอา bomb โดรนไปลงหัวคนดีกว่า เรียบร้อยฮะ จะมาเล่นผม แต่ก็โดนผมไปแล้วหนึ่ง เมื่อกี้ผมเล่นเขาในนี้ คานไปไหนละ เอ้าไม่ตายนี่ เมื่อกี้ผมระเบิดเขาในนี้นะ เขาไปไหนแล้ววะ อืมผมว่าไม่ต่างทุกคน ผมว่าเราปรับเป็นในนี่ไปเลยก็ได้ ปรับเป็น Extreme ไปเลยก็ได้ครับ ผมว่า Extreme จบฮะ แต่จริงๆมันอยู่ที่เซิร์ฟด้วยแหละ ถ้าเราไปเล่นเนื้อเรื่องเล่นอะไรอะมันก็จะเห็นได้ชัดอยู่ว่า ผมหาเขาไม่เจอเนี่ย เขาหยิบข้าวหัวผมมาแล้วเขาไม่สู้กับผมด้วย ไม่สู้ผมก็หนีละ สรุปได้เลยครับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ Ultra เอ้ยไม่ใช่ Ultra Extreme เล่นได้เลย ผมคิดว่าต่อให้เอาไปเล่นกับจอ ทู เค แล้วปรับ Extreme ผมคิดว่าก็ยังไหว ยังไหวแน่นอน เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่ ผล test ก็น่าจะมีด้วยมั้ง ผมเคย test อยู่แล้วด้วย เล่นได้ครับ ต่อให้เล่นในจอ ทู เค ก็เล่นได้ อืม โอเค ผมว่าก็น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะ เพราะว่าผมคิดว่ามันจบแล้วล่ะ มันสบายสบายเลยสำหรับ Call of Duty Warzone ไอ้นั่นไง แถมเลย โอ้โห มันมากับเพื่อนด้วย โอ้โห มากับเพื่อนด้วย โอเค สำหรับ Warzone สองจุดศูนย์ จบครับ Setting ที่ Extreme จะเปิด ถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส เฟรมก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกัน ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเครื่องนี้ครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีชุดน้ำปิดสวยๆเลย แล้วก็การ์ด สามศูนย์หกศูนย์ Ti ด้วย ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเครื่องนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ ประกันยาวๆ เครื่องใช้ใช้งานมาแค่เดือนเดียวเอง สวัสดีครับ